ครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็น ลำดับของท่านในหลวงเนาะ ที่ท่านให้ เกษตรกรนั้นมีความดำรงเป็นอยู่อย่างพอเพียง ครับ ที่เราพูดติดปากมาทุก คนว่าพอพงพอเพียงพอเพียงนั้นแต่ไม่สามารถจะทำได้นะครับ จะมีแต่ผู้มีหนี้สินเท่านั้นที่จะปรับแนวคิดตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ ข้อบ่งชี้ที่ว่าเราจะอยู่การพอเพียงนั้นก็มีตัวชี้วัด คือเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนหรือการจัดการของตนเองว่า เราจะ ลดสิ่งไหนจะเพิ่มสิ่งไหนนะครับให้มีเหตุมีผลนะครับ ว่าเราจะลดอะไรบ้างแล้วเราจะ มีการอดออมการสะสมอะไรต่างๆเพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน ให้เราต่อไปภายหน้านะครับ ก็ สิ่งสุดท้ายก็คือ การทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือทำให้ความเป็นอยู่ของเราเนี่ย ทำให้เรามีความอดทนมีความ ขยันประหยัดก็อยู่ในข้อสองห่วงคุณธรรมนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเพราะที่ผ่านมาก็ผ่านอุปสรรคมากมายเหลือเกินนะครับตามที่คำคมเขาว่าชีวิตจะราบรื่นต้องผ่านอุปสรรคนะครับ